สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้พี่กิตก็จะมารีวิวรถเหล็ก majorette นะครับนั่นก็คือรถ Ford Fiesta นั่นเองนะครับซึ่งในบรรดารถ Ford Fiesta ที่ทาง majorette ผลิตออกมาก็มี หก คันด้วยกันนะครับนี่ครับคันแรกพี่กิตเอามาให้ดูครับเป็นคันสีน้ำเงินนะครับคาดสีขาวบนหลังคาครับ Ford Fiesta wrc ครับคันต่อมาคันสีดำครับ Ford Fiesta อาบูดาบีคันสีดำนะครับหรือเรามักจะเรียกกันว่าเจ้าเฉาก๊วยนั่นเองนะครับนี่ครับสวยทีเดียวครับสำหรับ Ford Fiesta คันสีดำนะครับคันต่อมาครับเป็น Ford Fiesta ลายที่อ่านว่า qartar นะฮะ Ford Fiesta เบอร์สี่ qartar ครับคันนี้หรือเราชอบเรียกกันว่าเป็นต้มเลือดหมูนั่นเองนะฮะเพราะว่ารถมันเป็นสีเลือดหมูนะฮะแล้วก็คันที่สี่ครับนี่คันนี้เด็ดเลยครับเรามักจะเรียกกันว่า wix นะฮะเรียกสั้นๆว่า wix นั่นเองเป็น Ford Fiesta wrc คันนี้นะครับจะมีลาย wix อยู่บนตัวรถนะฮะคันต่อมาครับเป็น Ford Fiesta คันสีน้ำเงินนะครับนี่ครับคันสีน้ำเงินแล้วก็มีคาดเขียวๆฮะบางคนอาจจะเรียกว่าเป็นลอดช่องก็มีเหมือนกันฮะคันนี้นะครับ Ford Fiesta คันที่ห้าแล้วก็คันสุดท้ายครับเป็นคันสีขาวครับแล้วก็มีลายคาดดำนะครับบางคนอาจจะเรียกว่าเป็นเต้าหู้ฮะคันนี้ครับเป็นคันสีขาวก็จะเรียกเป็นเต้าหู้ครับนี่ครับสำหรับหกคันหลักๆของ Ford Fiesta ที่ทาง majorette ออกผลิตออกมานะครับแต่จะมีคันหนึ่งซึ่งมาแรงในช่วงนี้ครับก็คือเจ้า wix นั่นเองนะครับเราจะไม่พูดไม่พูดถึงไม่ได้เลยฮะคันนี้ wix กำลังมาแรงเลยครับคันนี้นะนี่ครับ Ford Fiesta ครับ wrc คันนี้คือเจ้า wix ครับนี่ที่ว่ามาแรงเพราะช่วงนี้เขากำลังตามหากันเลยฮะเห็นเอามาขายกันนี่ไม่ต่ำกว่าคันละพันขึ้นเลยครับคันนี้นะเออครับนี่ครับมีลาย wix อยู่ด้านข้างฝากระโปรงก็มีครับ wix นะฮะแล้วยังมี wix filter dot com อยู่บนกระจกหน้าด้วยฮะฝั่งนี้ก็มี wix filter ครับมีคำว่า wix สีขาวนะครับนี่นะครับสวยทีเดียวฮะเป็นรถคันสีดำแล้วก็มีลายออกสีทองทองเหลืองๆคาดนะครับข้างบนมีเบอร์ศูนย์เจ็ดนะฮะสำหรับเจ้า wix คันนี้นี่นะครับพี่กิตเปิดได้จากไข่ครับคันนี้นะเออวิ่งได้ฉิวเหมือนกันครับนี่ครับสำหรับเจ้า wix โอ้โหวิ่งได้ฉิวเลยครับนี่กำลังฮิตกันเลยครับกำลังเป็นที่ต้องการนะครับคันนี้พี่กิตเปิดได้จากไข่ majorette รหัส บี เค สองแปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกครับเป็นไข่สีเลือดหมูครับ บี เค สองแปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกครับเป็นไข่สองพันสิบหกฮะนี่ครับเห็นเอามาประมูลกันนี่คันละพันขึ้นเลยครับพันสองพันสี่พันห้าก็มีครับนี่ใครมีช่วงนี้นะครับเอามาขายนี่ได้กำไรดีทีเดียวนะครับสำหรับเจ้า wix คันนี้ครับ นี่เจ้า wix คันนี้ครับกำลังเป็นรถหายากมาแรงในช่วงนี้เลยครับ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พี่กิจด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้พี่กิจลาไปก่อน สวัสดีครับ